สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาแห่กฐินอยู่วัดเด้อจ้า มาทำบุญพร้อม มีโรงทานจ้า นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าที่เพิ่นรำถวายจ้า นี่เพิ่นก็เริ่มแห่กันแล้วจ้า นี่คือบรรยากาศแห่อ้อมวัดเด้อจ้า อ้อมสามรอบเด้อ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า